ดีเด ดีเดจากช่องดีเด Channel นะคะ
จะไป
อ่า ตอนนี้เราก็ได้ผู้ช่วยมือหนึ่งนะคะ จากน้องมุกตาคนสวยนะคะ คนสวยค่ะ จะเอาไปทำอะไรคะ อ๋อยังอย่าเพิ่งทำลูกตอนนี้เรามาดูดีๆทุบปูนก่อนนะคะ
เร็ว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 
เพราะปูนมันจะได้บางส่วนนะคะ บางส่วนก็ต้องไปทิ้งนะคะ มันมันแข็งนะคะ ตามมาเล่นด้านนอกมาหนู มาเล่นด้านนอกนี่นั่นนี่นี่ทำมันนี่ เล็กมาเล็กมา จอมอัวนะคะจอมอัว นู่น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 กองทรายเลยนะกองทรายเลยกองทรายอยู่ไหนกองทราย นู่น อันนี้ดีๆ โอ้ดูสิคะทุกท่านดูแต่ละก้อนสิคะ เป็นผงทั้งนั้นเลย ดีจังใช้ เอาอะไรคะไม่ต้องเข้ามาแล้วพ่อเทปูนก่อน ลบลบลบมันจะคัน
หนู
อืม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  เดี๋ยวหนูค่อยเข้าไปทำช่วยพ่อก็ได้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยสงสัยไม่ได้แล้วใช่ไหมดีเด
ครับได้แค่นี้
พอแล้วค่ะ เดี๋ยว
อันนี้ได้ครึ่งลูกเนาะเกือบเกือบครึ่งลูก
ค่ะตัวนี้ เกือบครึ่งลูกนะคะ ที่ใช้ได้นะคะ อ่าที่เหลือเราก็อาจจะไปทำ อะไรสักอย่าง ฉัน
เบิ่งเบิ่งยับออกเสียจมไปนี่
อันนี้ไหม โอ้
เรียกก่อนนะ
เดี๋ยวก่อนนะไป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  ไปเอาไปไป มาเร็ว ไปทำตรงนู้นไป มาแล้วนี่มา นี่มาทำตรงนี้ลูกมา ตรงนี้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 มาหลบมาเร็ว หลบมา เออ นั่นแหละ นี่คือส่วนที่ได้นะคะ ไม่ถึงครึ่งสอบเลยค่ะเพราะว่ามันแข็งหมดเนาะ อ่า <laughs> ดีเหนื่อยอะ <laughs> ดูหน้า
หนักครับผม
หนักค่ะดี เราก็ <coughs> จะทุบรอดีๆนะคะ เดี๋ยวถ้าเราจะทำช่วยทุกอย่างก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะน้องมุกตาก็จะช่วยเนาะ คุณแม่เลยไม่ค่อยอยากจะ เข้ามาโอนปันใดนะคะนะยิ่งโอนยิ่งช่วยนะคะน้องมุกตา ไม่ละลายแล้วเพื่อนเลย
เออเป็นไง ยังไม่ได้ใส่หิน
<laughs> ถั่วต้มค่ะ ถอยลูกถอยถอยมาด้านนี้ น้อง นั่นดิ
มุกตาลบไปลูกลบไป ลบลบลบ
อืมเรียบร้อย มานี่ลูกมาตัวนี้นี่ตัวนี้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 ตา ตาเอ้ยมุกตา อ่า เรียบร้อยว่าสั้นน้องมุกตาก็เป็นช่างเหมือนกันนะคะ พูดเอ่อพูดรู้เรื่องมากค่ะ รู้เรื่อง
รู้ซะทุกเรื่องนะครับผม
ตามาด้านนี้ลูกเนี่ย อะไรคะ ฮะ ช้อน อ่า เราก็ต้องผสมปูนไปก่อนนะคะกับทรายเพื่อให้คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ยินดีว่าลดจากหินนะคะถ้าเราเอาปูนก้อนลงมามันก็จะไม่ต้องใส่หินเยอะเหยียบลูกนะคะ
เหยียบเลยครับผม
<laughs> เหยียบเลยนะคะดีๆว่าเหยียบเลยค่ะ น้องตายไม่ต้องมาทำลูก อ่าตัวช่วยนะคะ ช่วยช่างนี่แหละค่ะเรียกว่าผู้ช่วยช่างเนาะ ผู้ช่วยช่างไม่รู้อะไรบ้างเลยนะคะผู้ช่วยช่าง มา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 น้องมา เร็วๆหลบคุณพ่อก่อนเร็วๆเร็วๆ ตอนนี้เราก็จะทำการแช่ แช่ปูนกับทรายนะคะ หรือมานะคะ เมื่อกี้เราก็ฆ่าเด็กน้อยนะคะ <laughs> เด็กน้อยสนค่ะ <coughs> น้องอยากเล่นปูนค่ะมันอันตรายนะคะ พอมันคันมามันรักษายากนะคะมันเป็นแบบกลัวแพ้ปูนนะคะถ้าแพ้ปูนแล้วมันโอ้
โอ้ my god
ไม่ธรรมดานะคะ ยิ่งเป็นผิวเด็กด้วย อ่า ตรงนี้ หลังจากที่เราเอ่อ กลับจากเอ่อทำโรงทานต้มเส้นนะคะต้มเส้นทรงเครื่องค่ะเราก็มาทำพื้นบ้านเราต่อนะคะ พื้นห้องครัวนะคะ เพราะเมื่อวานทำไม่เสร็จนะคะมัน เราต้องหยุดชะงักเพราะว่าเราต้องรีบไปซื้อของมาทำโรงทานต้มเส้นนะคะตอนนี้เราก็มาทำต่อนะคะ ต่อที่เดิมค่ะทำให้สุดล็อกนี้เนาะ จะได้
ครับผมวันนั้นไม่ได้ทำต่อนะ
เมื่อวานค่ะเมื่อวานคือเราอ่ะเราได้พูดไปแล้วเราต้องทำให้เป็นล็อกเป็นล็อกไปเนาะ
ครับผม ครับผมเดี๋ยวเสร็จล็อกนี้ก็เอาไว้ก่อนเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวไปทำข้างหน้าเพราะว่าจะได้เปิดร้านไวๆเนาะครับผม
ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้เราเอาหมดเลยเนาะครับผมขูดแม้กระทั่งหญ้าเลย
<laughs> ค่ะ เราก็
ครับผม
เก็บทุกเม็ดทุกหน่วยนะคะทุกเม็ดทุกก้อนมีค่าสำหรับเรานะคะ <laughs>
ให้ให้ให้ เอฟ ซี มองใกล้ๆมีหญ้าด้วย
อ่านี่ค่ะมีหญ้านะคะ ของจริงค่ะของจริง ขูดค่ะโดยดีดี Channel นะคะ
เงินทุกบาททุกสตางค์มีค่านะครับผม เราต้องเก็บให้ทุกเม็ดครับผม
ค่ะ ค่ะ บ้านหลังนี้เราทำด้วยใจนะคะ เพราะ <laughs> เราอยู่เองค่ะ เราต้องทำด้วยใจเนาะ ค่ะ พี่บ่าวนกเพื่อนก็ไปไปมาๆนะคะ ส่วนพี่ชายเนาะ
ครับผม
ค่ะเพื่อนก็ยากเวียกเพื่อนค่ะ เราก็ทำก่อนก็ได้นะคะ เพราะเราเป็นคนอยู่นะคะ
ถูกต้องนะครับ
อันไหนพี่ว่างพี่ถึงจะมาช่วยก็ไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็ดีใจเนาะถึงพี่ถึงพี่ไม่มาพี่ก็ยังซื้อหินซื้อทรายให้น้องโอเคนะคะ
ครับผม ครับผม ไม่เป็นไรครับผมดีเจทำได้ครับผมทำ
ค่ะ
มาตลอดตั้งแต่แรกนะครับผม
ค่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวมาสู้ๆค่ะ
ครับผมไม่เป็นไรครับผมว่าแต่ซื้อของมาให้ดีเดย์ทำให้หมดครับผม
ค่ะโอเคนะคะ พูดแล้วพูดไปหัวเราะไปนะคะ เอาพูดไปหัวเราะไปก็ยังดีกว่าพูดไปร้องไห้ไปนะ <laughs> เหมือนเอาแอลนะคะ อันนี้พอแล้วล่ะคะหิน เอาอีกไหมพอพอแล้วเนาะมันจะหนักเกินไปเนาะ
พอแล้วครับ ครับผมเดี๋ยวเอากระบะบีครับผม
เดี๋ยว เดี๋ยวกระบะสีกนะคะ กระบะจะฉีกค่ะ กระบะสีกขึ้นมาแล้วมันหยาบเลยนะคะเนาะมันมีแนวคนปูนคือเพิ่นเด้ อันนี้ก็ยืมเพิ่นมาเด้อค่ะ ยืมเพิ่นมาจากบ้านตรงข้ามนะคะเนาะตั้งแต่งานแรกจากงานที่สองนะคะ งานที่สองคือสิบรอด <laughs> หรือจะรอดอาจจะรอดนะคะ
ว่าจะไปคืนแม่จินตลาเนาะแม่จินตลาไม่เป็นไรลูกมันต้องคืนก็ได้
ค่ะ
นะครับผม
<laughs> ยังไงก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
เพื่อนบอกว่ามัน มันมันเก่าแล้วเนาะมันเปื่อยแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ไม่เป็นไรลูกคืนมา
ถ้าจบจากงานนี้เราคงจะทำแปลงผักน้อยๆนะคะ <laughs> อ่า
สงสัยครับผม
ถึงจะงานหลวงงานราษฎร์เราก็ไปนะคะ งานหลวงเราก็ไปนะคะ นี่คืองานราษฎร์นะคะ งานบ้านเรานะคะ งานบ้านเราเอง
ครับผม
อ่า อย่างน้อยเราก็มี เอฟ ซี เป็นกำลังใจนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจช่องน้อยๆของเรานะคะ ถึงแม้เราจะ อ่า เป็นช่องน้อยๆเพื่อนก็ยังอุตส่าห์มากดไลค์กดติดตามให้นะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ จากช่องดีดี Channel นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยค่ะ